ที่บริเวณพุทธอุทยานเพชรบุระอำเภอเมืองเพชรบูรณ์นายพิบูลหัตถกิจโกศลผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานเปิดตลาดกรีนมาร์เก็ตเพชรบูรณ์โดยมีนายสุพลศรีทับทิมพาณิชย์จังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวรายงานพร้อมด้วยนางอังคณาหัตถกิจโกศลนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบูรณ์นายวรพจน์แววสิงห์งามรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์หัวหน้าส่วนราชการนักท่องเที่ยวและประชาชนเข้าร่วมพาณิชย์จังหวัดเพชรบูรณ์นายสุพลศรีทับทิมกล่าวว่าการเปิดตลาดกรีนมาร์เก็ตเพชรบูรณ์ที่บริเวณพุทธอุทยานเพชรบุระแห่งนี้จะมีสินค้าพืชผักเกษตรปลอดภัยจากหลากหลายกลุ่มสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรกลุ่มเกษตรอินทรีย์นำผักอินทรีย์พื้นบ้านมาจำหน่ายและมีการนำผลิตภัณฑ์ชั้นนำสินค้าโอท็อปและของดีจังหวัดเพชรบูรณ์มาจำหน่ายให้แก่ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้จับจ่ายใช้สอยซึ่งจะเป็นการเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าให้กับพี่น้องเกษตรกรในจังหวัดเพชรบูรณ์และเป็นการเปิดตลาดกรีนมาร์เก็ตเพชรบูรณ์และการเปิดตลาดกรีนมาร์เก็ตเพชรบูรณ์ครั้งนี้จะทำให้พี่น้องประชาชนในจังหวัดรวมถึงนักท่องเที่ยวและผู้ที่สนใจได้รู้จักและเลือกซื้อสินค้ากรีนมาร์เก็ตเพชรบูรณ์มากยิ่งขึ้นโดยจะมีผู้แทนกลุ่มเกษตรกรกลุ่มสหกรณ์และสมาชิกกรีนมาร์เก็ตเพชรบูรณ์นำสินค้ามาแสดงและจัดจำหน่ายตลอดทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการทั้งนี้โครงการกรีนมาร์เก็ตเพชรบูรณ์เกิดจากความร่วมมือของภาคส่วนต่างๆในรูปแบบประชารัฐประกอบด้วยภาคราชการภาคเอกชนและภาคประชาชนภายใต้การนำของผู้ว่าราชการจังหวัดที่ส่งเสริมให้เกิดการรวมกลุ่มของเกษตรกรเพื่อบริหารจัดการตนเองในรูปแบบของกลุ่มผลผลิตโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกษตรอินทรีย์และเกษตรปลอดภัยได้รับการสนับสนุนจากภาคเอกชนทั้งภายในและภายนอกพื้นที่ในการรับซื้อผลผลิตมาตรฐานการบรรจุภัณฑ์และการขนส่งโดยมีภาคราชการสนับสนุนโครงสร้างพื้นฐานวิชาการภายใต้แนวคิดการตลาดนำการผลิตปัจจุบันกรีนมาร์เก็ตเพชรบูรณ์จัดตั้งกลุ่มสหกรณ์กลุ่มวิสาหกิจชุมชนและกลุ่มเกษตรกรนำร่องในการผลิตและจำหน่ายสินค้าในแต่ละอำเภอ สิบเอ็ด อำเภอมีสหกรณ์ที่จัดตั้งเรียบร้อยแล้วจำนวน หก สหกรณ์และอีก ห้า แห่งกำลังดำเนินการจัดตั้งให้เป็นสหกรณ์ซึ่งผลผลิตจากสหกรณ์ต่างๆนั้นจะถูกนำส่งไปจำหน่ายอย่างห้างสรรพสินค้าชั้นนำได้แก่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วประเทศและห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์รวมถึงตลาดกรีนมาร์เก็ตเพชรบูรณ์แห่งนี้อีกด้วย